เอาละฮะ สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวมาแนะนำวิธีการตั้งค่าแท็บหลอดโดเนทเนี่ยให้มันเป็นภาษา คือแบบเอาง่ายๆ คือตอนนี้สกุลเงินเนี่ยมันเป็น USD ดอลลาร์อยู่ใช่ไหม เราต้องการให้เป็น สกุลเงินบาทไทย ไปตั้งค่าตรงไหนนะฮะ โอ้มีหลายคนมากที่สอบถามเข้ามา เดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่านะครับ ง่ายๆครับ ทุกคนครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน คือเข้ามาในหน้านี้แล้ว เดี๋ยวนะ เข้ามาในหน้านี้นะครับ อ่ะ โอเค ทีนี้เราก็ไปที่ setting ครับผม setting ฮะ จากนั้นเราก็ไปที่ setting ตรงนี้เห็นไหมฮะ นี่เนาะ น้องๆเห็นไหม เดี๋ยวพี่ซูมให้ ตรงนี้นะ เข้าไปครับ กด แล้วน้องๆเห็นตรงนี้ไหม อันนี้คือเป็นค่าเงิน US ดอลลาร์นะครับ แค่เปลี่ยนตรงนี้เองครับ เราหาไทย ไทยบาทนะ ไทย ก็คือ THB แค่นี้แล้วก็ไปกด save ครับ ข้างล่างสุดเลย ข้างล่างสุดเลยนะ เดี๋ยวนะ ไอ้แท็บนี้มันบังอยู่ มันบังอยู่ชั้นล่าง อ่ะ น้องครับ เห็นนะ ก็คือ save ตรงนี้เลยนะครับ กด save แล้วน้องๆก็ไป widget นะฮะ แล้วก็ไปที่หลอดโดเนทอีกรอบ เห็นไหม ไอ้ตรงค่าเงินบาท ไอ้ตรงจากที่เป็น US ดอลลาร์ใช่ไหม มันก็เป็นค่าเงินบาทเรียบร้อยแล้ว แค่ง่ายครับ ง่ายๆ แค่นี้ เอาล่ะ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดกระทืบไลค์ด้วยนะฮะ แบบไม่ต้องกดกระไอ้ไลค์อย่างเดียวนะ เอาตีนกดเลยนะ <laughs> หยอกหยอกหยอก เอาล่ะนะฮะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรละ แค่นี้ครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ